สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งนะ สิพาทุกๆคนมาเบิง แม่วัวท้องแก่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนเลี้ยงวัวเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า วิธีการเบิงวัวก่อนคลอดเนาะค่ะว่า สิเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนี่ เฮาเบิงได้เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเบิงวังใด เพิ่นสังเกตวังใดเนาะค่ะสำหรับ วัวที่อยู่ในท้องนั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะ สิพาทุกๆคนมาเบิ่งกับเพิ่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนเลี้ยงวัวเนาะ เพิ่นบอกไก่ขันบ้านทุ่งเนาะว่า ถ้าท้องแก่ออกมาแล้วนี่แบบว่าไก่สิคลอดนะวัวไก่สิคลอดนี่สิสังเกตไอ้หม่องนมเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่า สิเป็นลักษณะใดนี่นมสิเป็นลักษณะใดนี่ ซึ่ง อธิบายให้ไก่ขันบ้านทุ่งฟังนะสำหรับอ้ายเนาะค่ะเพิ่นเลี้ยงวัวนี่เพิ่นอธิบายให้ไก่ขันบ้านทุ่งฟังนะ บางทียังบ่เข้าใจคือกันเนาะค่ะต้องมาเบิ่งแบบ มาเบิ่ง จริงๆน่ะเนาะว่าลักษณะนมเป็นแบบใดเพิ่นว่านะนมแยกคู่ คู่หน้าคู่หลังอิหยังของเพิ่นน่ะเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะ สิลองถามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะสำหรับผู้เพิ่นเลี้ยงวัวเนาะ เพิ่นบอกว่ามันเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะบอกได้ว่าเพศผู้หรือเพศเมียเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็น ลักษณะ ของวัวท้องแก่เนาะค่ะ คนเลี้ยงเพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิ่งได้เนาะเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิลองคุยกับเพิ่นเนาะค่ะนี่นะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> มันหยังหรอกลูกมันหยัง ไม่ทำอะไรอย่าดื้อ ดูลักษณะ
สา
ก่อนคลอด
ยก่อนคลอด
ขี่มาข้างหลัง
เออ
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวสิพามาเบิงวัวก่อนคลอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ดูลักษณะ
ดูลักษณะของวัว ที่อยู่ในท้องเนาะเพิ่นบอกว่า
ก่อนคลอด วิจัยเบิ่ง
ก่อนคลอด
เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตามประสบการณ์ที่ของคนเลี้ยงเนาะสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ
หยุดหยุดลูกหยุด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 ก่อน
อยู่ในท้องวัวนี่เนาะ สิคลอดออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเพิ่นบอกว่าให้สังเกตเบิ่งนมเนาะค่ะเนาะ นี่นมนี่ลักษณะนมของวัว
ลูกลูกเดี๋ยว มันจะตีกัน
ลักษณะนมของวัวเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ให้สังเกตเบิ่งคู่นมนี่เนาะ
ดูหลัง
คู่หลังเพิ่นบอกว่าคู่หลังเดี๋ยวมัน คู่หลังนี่สิชิดกันเนาะค่ะเนาะ
ชิดกันอย่าไปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว ข้างหน้าจะห่าง
ข้างหน้าในสิห่างข้างหลังชิดเพิ่นว่า สิออกมาเป็น
ลักษณะว่าจะเป็นผู้ลูกตัวเมีย
อ๋อออกมาเป็นลูกตัวเมียแม่นบ่คันลักษณะนมแบบนี้คือ สิเป็นลูกตัวเมียแม่นบ่ใสใส
ลูกมันสิมันคลอดออกมา
เดี๋ยวขอสังเกตเบิ่งนมอีกทีหนึ่ง
เออ
ไหมดู
ไปข้างหลัง
บ่แบบว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางที่แสงแดดมันอันนี้เนาะมันก็แนมบ่เห็นเนาะเดี๋ยวเด้อ คือนมนี่สิมีอยู่สี่เต้าเนาะค่ะ คือ เต้าหลังชิด เต้าหลังชิด เต้าหน้าแยกนี่เพิ่นบอกว่าสิออกมาเป็นลูกตัวเมียเนาะเดี๋ยว เฮ็ดจังได๋สิเห็นชัดเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคักๆเนาะ นี่นี่นี่ อ๋อ ช่วงนี้นะแบบว่า วัวท้องแก่เนาะก็เลยหงุดหงิดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะการถ่ายคลิปถ่ายหยังก็สิลำบากอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ ให้เบิ่งนมเนาะค่ะ
ครับ จอดจอดหยุดหยุดหยุด
นี่คือวัวท้องแก่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องวัวแบบว่า ไก่คลอดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเลี้ยงวัวเพิ่นกะ บอก Kaikhan Banthung มาแบบนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องว่าให้สังเกตเบิ่งไอ้ท้อง ให้สังเกตเบิ่งนมเนาะค่ะนี่นะลักษณะนมเนาะ สิมีอยู่สี่เต้าเนาะค่ะ สิมีอยู่สี่เต้าแต่ว่าเต้าหน้าห่างแล้วก็เต้าหลังชิดนี่เพิ่นบอกว่าสิออกมาเป็นโตเมียเนาะค่ะเนาะนี่สังเกตเบิ่งเนาะ
นี่เนาะค่ะลักษณะนมของ แม่วัวตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ลักษณะนมของวัวก็สิมีแบบ ซ้ายมือแล้วก็ขวามือเนาะค่ะ ไอ้ซ้ายมือนะก็สิมีสองเต้าเต้าหน้าเต้าหลัง ขวามือก็สิมีสองเต้าเต้าหน้าเต้าหลัง เพิ่นบอกว่าถ้าแม่นว่า ไอ้ นมเต้าหลังของซ้ายมือและขวามือนะชิดกันนะนะนี่เนาะค่ะนี่ Kaikhan Banthung พยายาม เฮ็ดให้เข้าใจเนาะค่ะ เต้าซ้ายมือกับเต้าขวามือนะคู่หลังนะชิดกัน เพิ่นบอกว่า สิเป็นเพศเมียเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าคู่หลังห่างแล้วไปชิดอยู่เต้าหน้านะ สิเป็นเพศผู้เพิ่นว่านะ อันนี้จากคำบอกเล่าของคนเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่วัวพันธุ์นี้เพิ่นบอกว่าสิออกเป็นลูกโตเมียเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่า คู่หลังชิดนะเพิ่นบอกว่าสิเป็นลูกโตเมียเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับไอ้มื้อคลอดจริงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นมันก็ยังบอกหยังบ่ได้ 100% เนาะค่ะเนาะจากประสบการณ์คนที่เพิ่นเคยเลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สังเกตเบิ่งตรงนี้เพิ่นบอกว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เท่าที่เพิ่นสังเกตมานะก็คือเป็นไปตามลักษณะที่เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าคู่หลังชิดคู่หน้าแยกคือเพศเมียถ้าคู่หลังแยกคู่หน้าชิดคือเพศผู้เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวมื้อคลอดจริงๆเนาะค่ะมื้อแม่วัวตัวนี้คลอดจริงๆเดี๋ยว Kaikhan Banthung ก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียตามที่เพิ่นบอกสิเป็นจริงส่ำใดนะมันต้องรอเบิ่งมื้อคลอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องด้วยกำหนดคลอดของแม่วัวตัวนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสิคลอดวันที่15เนาะค่ะเนาะแต่ว่าจากประสบการณ์คนเลี้ยงจริงๆนะเพิ่นบอกว่ามันบ่ได้กำหนดมันบ่ได้ตรงเป๊ะๆพอปานนั้นเพิ่นว่านะเผลอๆก็อาจสิไปคลอดวันที่20เพิ่นว่าเนาะแต่ว่า Kaikhan Banthung นี่มาถ่ายคลิปบอกเล่าเรื่องราวของการดูนมวัวว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนี่ก่อนกำหนดคลอดประมาณ2มื้อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากำหนดคลอดวันที่15เนาะก็คือมื้ออื่นแต่ว่าความจริงน่ะสิคลอดหรือเปล่านี่ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็ต้องรอลุ้นมื้อคลอดจริงๆเนาะค่ะเนาะสำหรับแม่วัวเนาะค่ะที่ท้องแก่น่ะก็สิหงุดหงิดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะการถ่ายคลิปการถ่ายหยังก็อาจสิลำบากแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าการเข้าใกล้นี่ก็แม่วัวก็หงุดหงิดคือกันเนาะค่ะเพราะว่าแม่วัวท้องแก่เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ Kaikhan Banthung ก็มาบอกไอ้วิธีการสังเกตแม่วัวเนาะค่ะที่ท้องแก่เนาะให้สังเกตเบิ่งลูกในท้องเนาะค่ะว่าสิเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนี่ก็เพิ่นบอกว่าให้สังเกตเบิ่งนมเนาะค่ะเนาะอย่างที่อธิบายที่ผ่านมาเนาะค่ะซึ่ง Kaikhan Banthung เองก็พยายามซูมนมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพยายามให้เบิ่งให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะสำหรับแม่วัวใกล้คลอดเนาะค่ะเนาะนี่ลักษณะนมเนาะเต้าหลังชิดเนาะค่ะเต้าหน้าแยกเนาะคู่หลังชิดคู่หน้าแยกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าวัวตัวนี้นะสิออกมาเป็นเพศเมียเนาะค่ะเนาะ ต้องมาลุ้นมื้อคลอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พยายามสิเฮ็ดโคกหนองนาบนเนื้อที่ของตะของเนาะค่ะสำหรับวัวตัวนี้ก็เป็นของบ้านของเฮาเองเนาะค่ะ เฮาเลี้ยงมานี่เดี๋ยว ถ้าแม่นว่าคลอดลูกออกมาเป็นเพศเมียคือเพิ่นว่าเนาะเฮาก็สิพยายามเก็บไว้เนาะค่ะให้ออกแม่แพร่ลูกออกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าออกมาเป็นเพศผู้นะเฮาอาจสิปล่อยออกไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าออกมาเป็นเพศเมียเฮาก็สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปเนาะ นี่ก็คือ แม่วัวท้องแก่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มาบอกเล่า ทุกๆคนเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ สนใจสังเกตเบิ่งตรงนี้เนาะค่ะ ว่าลูกในท้องของแม่วัวตัวนี้สิเป็นเพศผู้หรือเพศเมียก็ลองสังเกตเบิ่งวัวตัวเองเนาะค่ะผู้ใดที่เลี้ยงวัวเนาะแล้วก็สิเป็นจริงอย่างที่เว้าบ่ก็ต้องรอลุ้นมื้อคลอดเนาะค่ะเนาะ สำหรับโปรเจกต์โคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งก็ มีโปรเจกต์เฮ็ดหยังอีกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิขุดบ่อเลี้ยงกบขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ ปลูก ต้นไม้ยืนต้นปลูกปลากินได้นี่ คือไก่ขันบ้านทุ่งนี่สิพยายามเฮ็ดบนเนื้อที่ของเจ้าของเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่บนเนื้อที่ของเฮาเนาะก็คือการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนี่ล่ะ ภายในเนื้อที่20ไร่ของเฮาที่มีอยู่เนาะเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดหยังนี่ สิพยายามมาบอกเล่าเนาะค่ะสิพยายามถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะว่า เฮาสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะเฮาสิขุดบ่อวังใดแล้วก็เลี้ยงกบเลี้ยงปลาวังใดเนาะสำหรับโปรเจกต์โคกหนองนาเฮาเนาะค่ะเนาะ โปรเจกต์นี้นะสิเป็นจริงส่ำใดสิเดินหน้าไปได้ไกลส่ำใดนี่ก็ มารอลุ้นแล้วก็มาให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับโปรเจกต์โคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาทยอยเฮ็ดเนาะค่ะเริ่มต้นจากวัวตัวหนึ่งนี่ล่ะเริ่มต้นจากการที่เฮา บ่ได้มีอิหยังมากมายเนาะค่ะเงินทุนเฮาก็บ่ได้มีมากมายเนาะค่ะเนาะ สำหรับวัวของไก่ขันบ้านทุ่งนี่ วัวจริงๆของไก่ขันบ้านทุ่งนี่มีอยู่ตัวเดียวอีหลีเด้อค่ะนี่คือตัวนี้ล่ะแต่ว่า หลายๆตัวที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งที่ผ่านมานะมันก็เป็นของญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะก็คือเห็นมันน่ารักเนาะค่ะเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าจริงๆเฮามีอยู่ตัวเดียวตัวนี้ล่ะ แล้วก็กำลังสิคลอด กำลังสิให้สมาชิกใหม่เนาะค่ะเนาะ ตามคำบอกเล่าของเพิ่นบอกว่าสิออกเป็นลูกตัวเมียเนาะค่ะ ถ้าออกเป็นลูกตัวเมียนี่เฮาก็สิได้แม่สองแม่น่ะ ปีหน้าอีก 2-3 ปีข้างหน้าก็เดี๋ยวเห็นสามโตสี่โตก็ว่าไปเนาะ ถ้าได้เพศเมียนี่มันสิดีเนาะค่ะเนาะ เฮาได้แม่พันธุ์นะ เว้าง่ายๆเนาะ หลังจากนี้ไปก็มารอลุ้นโปรเจกต์ของ Kaikhan Banthung เนาะค่ะ มาให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับโปรเจกต์โคก หนอง นาของ Kaikhan Banthung เนาะค่ะเนาะ เฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่า อีก 4 ปี 5 ปีข้างหน้านี้ เฮาอาจสิเปลี่ยนแปลงไปหลายกว่านี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ